สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นดำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ แล้วก็ทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผมสวัสดีเช้าวันศุกร์แป๊บเดียววันศุกร์แล้วครับที่หกนะครับ กันยายนโอเดือนนี้ตื่นเต้นนะเพราะสิ้นเดือนนี้จะเป็นการเรียนนะครับ ปีนี้เปิดครั้งเดียวนะ ซึ่งเป็นการเรียนรูปแบบใหม่นะครับ ใครที่อยู่ในชั้นเรียนนะครับ ถ้าใครเป็นลูกศิษย์เก่านะครับ ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยใครอยากจะอัปเกรดนะครับ ก็สามารถ อัปเกรดได้นะครับ ราคาจะไม่เหมือนกับคนที่เรียนใหม่นะสำหรับคนที่อัปเกรดนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับผม แล้วก็ อีกเรื่องก็คือ รุ่นนี้มันเรียนสองครั้งนะก็เรียนออนไลน์ด้วย แล้วก็เรียน แบบสัมมนาด้วยแบบรวบเลยนะครับ มีอะไรแปลกใหม่ทุกๆปีแหละผมอะ <laughs> เปลี่ยนรูปแบบการสอนเพื่อให้มันทันสมัยขึ้นทุกปีนะครับ ใครสนใจก็สมัครกันได้นะครับ ทั้งที่ติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็อยู่ในชั้นเรียนเดิมนะ โอเคนะครับ วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจเช่นเคยนะครับ ขอมาทางทางช่อง YouTube นะครับ ก็คือเลขกลุ่ม เก้าแปดเก้าสี่ นะครับครูเอกตั้งชื่อว่าเปิดโลกสิ่งใหม่นะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับฟังรีวิวกันนะครับผมแน่นอนเปิดมาก็พูดถึงที่มาที่ไปนะครับ มาจากเลขคู่แค่สองคู่นะเพราะมีเลขซ้ำก็คือ เก้าแปดแปดเก้า แล้วก็ สี่เก้าเก้าสี่ นะครับผม ซึ่ง เลขสองคู่นี้ครูเอกทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครกลับไปดูเพื่อดูพื้นฐานเลขคู่ก็สามารถกลับไปดูได้ว่ามันสามารถตีความไปทางไหนได้บ้างอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากชมเลขสามตัวก็มีกลุ่ม สี่เก้าแปดแปดเก้าสี่ นะ กลุ่มเดียวนะ อีกกลุ่มหนึ่งเลขซ้ำไม่ทำนะครับ เลขซ้ำไปดูเลขคู่ เก้าแปดเก้า ไม่ได้ทำนะครับ ก็ไปดูที่เลขคู่ เก้าแปดแปดเก้า นะครับผม อ่าเปิดโลกสิ่งใหม่แน่นอนพอพูดถึงว่าเปิดโลกหมายถึงเปิดโลกทัศน์มุมมองอะไรพวกนี้ก็ขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนนะครับผมคนลงท้ายเลขสี่ครับ ตัวตนนะครับเป็นคนที่ปัญญาไวไหวพริบดีช่างสงสัยนะครับเป็นคนที่คิดอยู่ตลอดนะครับ แต่ก็จะมีจุดด้อยเช่นเดียวกันเลขสี่ท้ายนะก็จะมีจุดด้อยเพราะว่าด้วยความเป็นคนธาตุน้ำนะก็จะมีความ ขี้เบื่อนะครับไม่ชอบความจำเจอารมณ์เปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรพวกนี้ก็คือ ไม่ค่อยนิ่งอ่ะ ทำอะไรนานๆสักพักอยากเปลี่ยนละ ทำอะไรนานๆสักพักอยากเปลี่ยนละนะครับคือสำหรับผมอ่ะเลขสี่ตัวตนนะผมเรียกว่าเป็นเจ้าหนู จำไม่เจ้าหนูจำไม่เนี่ยมันเป็น มันเป็นมันเป็นลักษณะของตัวละครตัวละครหนึ่งใน การ์ตูนนะครับซีรีส์การ์ตูนเรื่องอ่า อิคิวซังอิคิวซังในสมัยก่อนก็มีเจ้าหญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าหญิงของประเทศญี่ปุ่นนะนะครับก็มารู้จักกับอิคิวซังแล้วชอบตั้งคำถาม คนที่เป็นเลขสี่มักตั้งคำถามแม้กระทั่งกับตัวเองนะสมมุติว่าตัวเองไม่รู้อะไรเงี้ยไม่รู้อะไรก็จะแบบตั้งคำถามว่าทำไมสิ่งนี้เป็นยังไงอะไรอย่างไรอะไรพวกเนี้ยตั้งคำถามมาแล้วก็ไปหาคำตอบนั้นได้เก่งเพราะนั้นเขาเป็นคนที่คิดค่อนข้างไว ประมาณว่าเป็นยังไงนะไปศึกษานะครับไปศึกษาไปเรียนรู้เป็นหนึ่งในเลขนะครับเลขสี่เนี่ยเป็นหนึ่งในเลขสำหรับผมนะมุมมองผมเป็นหนึ่งในเลขเกี่ยวกับการเรียนรู้ มุมมุมมองผมอะเลขการเรียนรู้มีอยู่ มีอยู่สี่เลขด้วยกันนะครับก็จะมีเลขสี่เลขห้าเลขหกแล้วก็เลขเก้านะครับมีอยู่สี่เลขที่เกี่ยวกับอยากเรียนรู้อยากทำอะไรเกี่ยวกับความรู้เนี่ยมันจะ รวบรวมอยู่ในสี่เลขเนี้ยเด่นๆนะส่วนเลขอื่นมีไหมก็มีนะแต่มันจะ มันก็จะแยกแยกไปส่วนใหญ่เราก็จะมีความเด่นต่างกันแต่เลขสี่นี่คือเลขเกี่ยวกับการเรียน การแสวงหาความรู้เข้าใจไหมเป็นคนที่ชอบแสวงหาอะไรที่ไม่รู้จะไปหาคำตอบ นะครับนี่คือคนไทยเลขสี่นะตัวตนตำแหน่งต่อมาครับตำแหน่งต่อมา แนวคิดเป็นเลขเก้าทีนี้ อ่าคราวนี้คิดว่าอยากทำอะไร ทำไมส่วนใหญ่แล้วมุมมองถึงบอกว่าทำไมสี่เก้าถึงคิดไว เพราะเมื่อไหร่อันนี้อันนี้อยู่ท้ายนี่อธิบายได้ชัดเลยว่า เพราะอะไรที่เขาอยากรู้อะไร เขาจะไปหาคำตอบทันที นอกจากจะหาทันทีแล้วหาแบบเยอะด้วย ประมาณว่า มันต้องตอบให้ได้ยิ่งเป็นเก้านะสี่สี่ก็ว่ากว้างแล้วนะมาเจอสี่เก้าเนี่ยพอสี่แล้วมาเก้าเนี่ยยิ่งกว้างเข้าไปใหญ่เลยแนวคิดที่อะไรก็ได้ที่มันแบบ ฉันอยากรู้เรื่องเนี้ยเขาจะไปหาไปแสวงหาเพราะนั้นคนเก้าสี่นี่หัวเร็วมากอยากจะรู้อยากจะอยากจะรู้อยากจะลงมือทำอะไรแนวทางเป็นแบบไหนเขาจะไปหาหัวเขาไวมาก บางทีเนี่ยความคิดของคนเก้าสี่หรือสี่เก้าท้ายนะครับ มักจะเร็วเร็วกว่าการกระทำด้วยยิ่งถ้าการกระทำหรือว่าเลขเกี่ยวกับการลงมือทำ แบบช้าๆอยู่แถวกลางๆนะ จะมีความที่แบบเหมือนคิดไปก่อน แล้วทำทีหลังเหมือนคิดแบบไปไกลมากแล้วกว่าจะได้ทำ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบสายแบบคิดปุ๊บอยากจะแบบให้มันแบบไปเร็วๆอ่ะ เก้าสี่ท้ายเนี่ยโอเคเลยนะครับเป็นคนที่ เหมือนก็แบบว่าสมมติอยากจะรู้เรื่องเขาจะไปเจาะไปแสวงหาไปเปิดโลกของตัวเองให้มันกว้างออกกว้างออกอยู่เรื่อยๆนะครับข้อดีข้อดีของคนเก้าสี่ท้ายก็คือ เป็นคนที่แสวงหาเก่งมากๆนะครับมองหาอะไรเปิดโลกทุกอย่างยอมรับหมดเอามาหมด อะไรที่อยากรู้แต่ข้อด้อยคือ มันไปเรื่อยครับ <laughs> มันไปเรื่อยมัน ไม่รู้ <laughs> อันนี้อันไหนไม่รู้ไปรู้ไม่ไหนไม่รู้ไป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 มันจะจับยากจับจับทางยากเพราะฉะนั้น คนที่คิดคือเป็นเป็นคนคิดเยอะคิดมากแต่ไม่ใช่แบบเครียดนะเป็นคนคิดเยอะคิดมากคิดไปเรื่อย หาที่ลงยากคืออยากรู้อะไรไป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 บางทีก็ดูเออเลิศหน่อยๆนะครับดูแบบความคิดก็จะแบบฟุ้งซ่านง่ายนิดนึงแต่ถามว่ามันเป็นฟุ้งซ่านแบบเครียดไหมไม่ใช่นะไม่ไม่ถึงกับเครียดเขาเป็นคนที่แบบ คิดเรื่องนี้สักพักสักพัก พอมันรู้สึกว่าเอ้ย ได้คำตอบแล้วก็ไปคิดเรื่องอื่นต่อ <laughs> นะครับผมว่ามันเหมาะกับนักวิทยาศาสตร์นะหรือนักเรียนก็ได้ที่แบบ ลูกนี้รู้แล้วไปรู้เรื่องอื่นต่ออะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลขแปด เป็นเลขแปด อันนี้ผมว่าเป็นทีเด็ดของเลขกลุ่มนี้เลยเพราะว่า เวลาที่เขาคิดแล้วเขาอยากจะไปทำเลยเลย คือถ้าถ้ากลุ่มเลขนี้นะถ้าเกิดโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดโฟกัสอะไรสักอย่างถึงถ้าโฟกัสได้นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ดูเวอร์วังอลังการมากคือเหมือนสมมุติว่าอยากจะเรียนเรียนรู้อะไรเรียนเกี่ยวกับเรื่องศิลปะอย่างเงี้ย เขาจะไปทางนั้นอย่างเดียวเลย แบบเหมือนแบบว่าอยากรู้เรื่องเนี้ย เราจะทำยังไงดีก็จะไปพอสี่มาถึงเก้าปุ๊บไปหาช่องทางเกี่ยวกับการเรียนศิลปะมีอะไรมั่งอะไรที่เรียกว่าศิลปะนู่นนี่นั่นสมมติเด็กเด็กๆนะครับ แล้วพอ พอคิดว่าอ่ะจะเรียนสายเนี่ยจะสมมติอยากจะไปวาดรูปอะไรก่อนว่าเอาเป็นวาดดินสอแล้วกันระบายสีด้วยดินสออย่างเงี้ย เขาจะไปเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับดินสอเรียนแบบเวอร์วังอลังการอยู่สักพักใหญ่ๆเลย เรียกว่าถ้าสนใจอะไรเบนเข็มไปสนใจอะไรเขาจะไปเปิดสิ่งนั้นให้มันสุด แล้วที่เด็ดตำแหน่งต่อมาคือเป็นเลขเก้าสุดแล้วลงมือทำให้ออกมา ลงได้ด้วยแล้วดีด้วย นึกภาพไหมครับคือแบบ ไปเรียนอยากเรียนจริงจังจริงจังเสร็จขยายความออกให้มันสุดเท่าที่จะทำได้ นะครับแล้วถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันยังไม่สุดเขาจะไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จะเรียกว่าบ้าก็ได้หมายถึงว่าบ้าในสิ่งที่ตัวเองชอบนะ ผมมองอย่างนี้ว่าถ้าเป็นสิ่งที่ดีมันดีนะ <laughs> แต่ถ้าเป็นสิ่งไม่ดีอันนี้ให้ระวัง <laughs> นะครับอย่างเช่นสมมุติคุณไปสนใจในเรื่องที่มันไม่ถูกไม่ถูกอ่ะไม่ถูกไม่ต้องไม่ถูกไม่ควรไม่ถูกไม่มีคุณธรรมอะไรพวกนี้ เลขเนี้ยโอ้โหไปไกลเลยนะครับไปแบบโอ้ยยีลุยชูแจกเลยแต่ถ้า เป็นเรื่องที่ดีมันก็เหมือนกับแบบโหบ้าเหมือนบ้าทำความดีอ่ะเหมือนบ้าอยากจะศึกษาเรื่องนี้เหมือนบ้าระบายสีโหระบายไปเรื่อยอ่ะ แล้วเป็นลูกเราก็เห็นแบบโหนั่งระบายอยากจะเขียนอยากจะวาดภาพแบบไปเรื่อย เป็นคนที่เปิดอะไรแล้วแบบเปิดสุดมากๆเรียกว่ามีก๊อกสองก๊อกสามในการทำงานอยู่ตลอดเวลา แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่จะขยายกลุ่มนี้ก็คือเขาสามารถทำมันได้ด้วยวิธีการ ที่หลากหลายและลงตัวได้เร็วนะครับได้เร็วเร็วมากทำอะไรถ้าเกิดว่าทำงานคนเดียวเนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้เสร็จ รวดเร็วมากนะครับได้เสร็จเลยเสร็จแล้วจะเยอะจะน้อยทำได้หมดนะครับยิ่งน้อยยิ่งเร็วเลยทำงานเร็วมากทำงานเร็วทีละเยอะๆด้วย นึกภาพออกใช่ไหมครับว่าทำงานเร็วแล้วก็ทีละเยอะๆได้เก่งครับเก่งแต่ แต่ <laughs> อย่าลืมว่าสีมันท้ายเพราะนั้นเขาทำได้เหมือนแบบ วุ่นถ้ายังถ้ายังสนใจอยู่มันวุ่นมันแบบโอ้อลังการ แต่เมื่อไหร่ที่พอสีท้ายปุ๊บเมื่อไหร่เลิกสนใจนะ หยุดไปเลย <laughs> ไม่เอาแล้ว <laughs> พอถ้าอะไรที่ทุกอย่างรู้สึก คือเขาเป็นคนที่ชอบไม่ชอบความจำเจอย่างที่บอกไปทีแรกนะเลขสี่ท้ายแล้วเมื่อไหร่ที่มัน ไม่ได้ละ หยุดละพอละ มันสุดแล้วล่ะไม่เอาละเลิกดีกว่าแล้วเขาจะไม่กลับมาทำอีกเลย <laughs> นึกภาพออกใช่ไหมครับ <laughs> เออนี่แหละมันมีจุดเด่นจุดด้อยนะครับก็ลองลอง ลองพิจารณาดูว่ากลุ่มเลขเนี้ยนะครับมันเข้ากับคอนเซ็ปต์ชีวิตตัวเองหรือเปล่าถ้าเข้าก็โอเคถ้าทำแล้ว คือเขาผมมองว่าคนเนี้ย ถ้าอะไรเบื่อก็เปลี่ยนถ้าอะไรเบื่อเปลี่ยนแปลงในเป็นการเป็นเรื่องปกติของเขาเลยเพราะนั้นถ้าถ้าเรามีคนเลขนี้ท้ายนะแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ย เขาเคยทำได้ดีแล้วเขาทำได้สุดแล้วเขาโอ้โหดูมันอลังการมากๆเลยนะแล้วทำไมวันหนึ่งอ่ะเขาถึงไม่อยากทำ ขึ้นมาอยู่ดีก็ไม่ทำแล้ว ไม่ต้องแปลกใจเลขมันเป็นอย่างนั้นนะครับอ่ะนี่คือสี่ตัวท้ายส่วนด้านหน้านะครับบุคลิกดูมีความเป็นผู้นำ สูงเลยล่ะแต่งตัวดีเลยบุคลิกดูแบบ เห็นปุ๊บเนี่ยโห มาดผู้บริหารเลยล่ะแล้วก็เป็นคนแต่ว่าด้อยนิดนึงตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่ พูดจาทั้งเร็วทั้งดังอ่ะ <laughs> ประมาณเนี้ย โอ้เหมือนเหมือนเราได้ยินเสียงรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ขับผ่านบ้านดังๆโอ้ อะไรเงี้ยพูดแบบ ประมาณนี้คือการเจรจานี่อาจต้อง เบาลงนิดนึงแล้วก็ช้าลงหน่อยแล้วจะดีมากอย่างอื่นโอเคครับแต่งตรงแต่งตัวเนี่ย ก็เป็นสไตล์ตัวเองสายแฟชั่นเลยแหละนะครับเป็นคนที่ผมว่ามันเหมาะกับ คนที่เป็นผู้บริหารระดับหนึ่งแล้วนะแบบประมาณว่า มาดนี้ได้พูดจาเสียงดังฟังชัดคือเวลาคนเนี่ยคนหันมามองแต่ถ้าปรับได้ให้พูดช้าลงก็จะโอเคแต่ถ้าปรับไม่ได้ <laughs> คนก็จะแกพูดอะไรอะไรเงี้ย <laughs> แต่แต่เสียงอ่ะดังแบบโอ้คนที่หันมามองเลยแหละนะครับ ก็บุคลิกก็มีทั้ง น่าเชื่อถือด้วยส่วนหนึ่งแต่ก็ให้ปรับเรื่องของการสื่อสารด้วยส่วนหนึ่งนะสำหรับ แถวหน้าหน้าบุคลิกนะอาจจะดูแบบ เวอร์ไปนิดนึงนะครับอาจจะดูเสียงดังเสียงอะไรมันอาจจะไม่ได้ดูดึงดูดเท่าไหร่นะครับแต่เรื่องการแต่งกายผมว่าก็โอเคนะแต่งตัวดีนะครับไม่ได้ไม่ได้ดูผิดเพี้ยนอะไรนะครับแต่งตัวปกติเลยแต่งตัวดูดีเลยนะครับอ่านี่คือด้านหน้ากับด้านหลังด้านหน้าอาจจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเลขบุคลิกผู้บริหารดีนะครับแต่ถ้าเป็นด้านหลังก็จะคิดเร็วคิดไวทำการใหญ่ได้ดีอ่านี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเรื่องต่อไปเรื่องเสริมนะครับพูดถึงเรื่องการเงินแล้วกันนะครับถ้าเรื่องหาเต็มสิบผมว่าหาเก่งนะเต็มสิบผมให้เก้าเลยหาได้หลากหลายทางหาเป็นเงินก้อนเงินอะไรด้วยนะครับก็หาได้เยอะแหละถือว่าหาบริหารจัดการการหา เก้าถึงสิบเลยบางทีถ้าอาศัยความขยันทำแบบทำไม่หยุดเลยนะ เต็มสิบผมให้สิบเลยหาเงินเก่งครับหาเงินเก่งมากๆนะครับแต่ที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการบริหารจัดการเขา ถ้าเมื่อไหร่สนใจอะไรอย่างที่บอกไปก็ใส่ไม่ยั้งซื้อแหลกเหมือนกัน <laughs> นะครับก็ให้ระวังการใช้จ่ายนิดหนึ่งแล้วกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าถ้าถ้าควบคุมได้จบเลยแต่แต่ส่วนใหญ่เขาเป็นคนบริหารจัดการก็กลางๆนะเต็มสิบผมให้สักหกถึงเจ็ดแล้วกัน หกจุดห้า แล้วกันนะครับไม่ได้เด่นมากเพราะว่ามันมีสี่ท้าย คิดอะไรก็จะใช้ไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็จะมีบ้างนะครับภาพรวมก็ให้สัก เจ็ดจุดห้า แล้วกัน นะครับให้ระวังการใช้จ่ายแต่เรื่องหาโอเคจัดไปนะครับถ้าคุณคิดว่าเราหามาก็ใช้ไปหามาใช้ไปถือว่าโอเคนะครับไม่ไม่ได้ดาวคือไม่ใช่ห้าสิบ ห้าสิบอะไม่ได้ต่ำกว่าห้าแน่นอนผมให้ถึง เจ็ดจุดห้า เลยนะครับสำหรับการเงินนะผมชอบวิธีการหาเงินที่มันหาได้เยอะๆนะครับผมนี่คือเรื่องของการเงินสุดท้ายเรื่องของความรัก <laughs> ยากนิดนึงนะเพราะเป็นคนค่อนข้างเอาใจใจ <laughs> อยากทำอะไรก็ต้องได้ทำแล้วสักพักถ้าวันหนึ่งเบื่อเนี่ยหรือว่าไม่ถูกใจก็เลิกง่ายๆเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นความรักผมมองว่าแล้วแต่เจ้าชะตานะถ้าเจ้าชะตาคิดว่าเอ้ย คือเขาเป็นคนเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตามอ่ะถ้าเจ้าชะตารู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจแล้วมันยังคือต้องเป็นคนที่เข้าใจเขาจริงๆอ่ะว่าเขาเป็นคนที่ อยากจะได้อะไรต้องได้อยากจะทำอะไรต้องทำอะไรพวกเนี้ยแล้วสักวันหนึ่ง ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเบื่อหรือว่าเขาไม่พอใจอะไรเขาก็จะพร้อมเฟดออกทันทีนี่ก็อาจจะดูแบบ เห็นแก่ตัวไปนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่า เขายัง ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคู่รักเขาแล้วคุณอยากให้เขาสนใจก็พยายาม ตามเขาหน่อยแล้วกัน เข้าใจเขาหน่อยเข้าใจเขาเยอะๆแล้วจะดีนะครับแต่ถ้าเข้าใจไม่ได้ <laughs> ก็แน่นอนก็เรารู้ว่าเอ้ยโอเคเรายังรักเขาอยู่ไหมอะไรเงี้ยนะครับหมายถึงในกรณีที่เราไปจีบเขานะ แต่ถ้าเป็นตัวเขาเองเนี่ยไปจีบใครเลยอะไรพวกเนี้ย คือมันอาจจะมาดูไม่ดึงดูด เท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนที่ชอบสั่งอ่ะพูดเร็วด้วยนะครับพูดเร็วพูดจาแบบ ห้วนๆอะไรเงี้ยเออเป็นคนตรงๆเลยแหละชอบแล้วก็บอกไปอย่างนั้นนะครับ อาจจะไปดูไม่เด่นในเรื่องของความรักนะครับผมให้สัก ห้าแล้วกันครึ่งๆแล้วกัน ห้าเต็มสิบอ่ะไม่เด่น <laughs> แต่ถ้าถามว่าเมื่อไหร่ที่เขาชอบใครหรือเขาสนใจใครมันโหตามตื้อจนจนกว่าจะได้อ่ะเออเขาขี้ตื้อเหมือนกันถ้าอยากได้คนนี้นะจะเอาคนเนี้ยเออ เป็นคนขี้ตื้อเหมือนกันแต่คนที่โดนจีบก็ก็ต้องดูด้วยโอ้โหประเภทไหนเนี่ยคือถ้าเป็นผมบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักเนี่ยมันคือเลขมันบอกไม่ได้ว่าใครดีไม่ดีนะแต่เป็นเรื่องของความรักถ้าเราเห็นลักษณะของคนเลขนี้มาถ้าเขาจะตื้อเราเนี่ยมันต้องให้ได้อะไรเงี้ย ก็ให้เช็คกันดูดีๆนะครับผมอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับน่าจะตอบโจทย์ผู้ที่เขาเข้ามาไม่มากก็น้อยนะครับเลขเด่นเกี่ยวกับวันนี้ก็เป็นเลขเด่นจุดเด่นที่การทำงานนะการตั้งใจการอยากได้มันต้องได้นะครับเป็นคนที่เปิดโลกทัศน์ในการ ทำอะไรสักหลาย สักหลายหลายอย่างไปพร้อมกันได้หมดเลยนะครับก็ลองพิจารณาดูครับว่าตอบโจทย์ไหมนะครับถ้าตอบโจทย์ก็ใช้เลยครับเลขบอกทางครับคนกำหนดดีร้ายคือเต้าชะตานะครับคิดพูดทำดี ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรต้องผลออกมาต้องดีแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube คุยด้วยนะครับและพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ